โอ้ บรรยากาศแบบนี้ ฝนตกแบบนี้ รู้สึกแบบ มันเป็นแบบเหงาๆ เนาะเฮ้ยเนาะ
คือเห็นข่าวหลบฝนหลบหยังหั้นนะ ฝนตกก็ไปหลบฝนกับแฟนเก่าหั้นนะ หลบฝนกับเขาแบบว่าแบบคือฟ้าฮ้องเดี๋ยวก็มาหมูบใส่เฮา ฟ้าฮ้องเขาก็หมูบใส่เฮาจั่งซี้นะ อดีต อดีต
โอ้ คือข่อยแฮงฝนตกจั่งซี้นี่ เขาเอาคันเจาะพุ้นมากางให้ข่อย
คันเจาะมากางให้เจ้า
มากางให้แล้วก็เซ็ตผมให้อีก แบบให้มันเซาเปียกจั่งซี้นี่นะ
โอ้
แล้วก็มาส่งอยู่เฮือนอีกได๋
ฝนตกจั่งซี้นี่ ข่อยกับแฟนเก่าข่อยนี่ เขาแก้เสื้อเด้ แก้เสื้อบังให้เขา เขาก็มาหมูบอยู่นี่เฮานี่ ดีฝนนำกัน คันหนาวเขาก็ว่า ขอกอดได้บ่ เขาว่ากอดก็ได้ เป็นหยัง เขาก็ว่า โอ้ โตเจ้าคืออุ่นแท้ เขาก็ว่า
เขาขอกอดเจ้า
ขอกอดข่อยอีก
โอ้ย แฮงบ่ได้ขอกอดเขาซ้ำ แต่ว่าเขามากอดข่อยเอง แล้วก็เอาข่อยซบไหล่เขาหน่อยหนึ่ง
พุ้นนะ
เขาเอิ้นว่าโรแมนติก โรแมนติก เจ้าบ่สิฮู้อิหยัง
พอเห็นแก้เสื้อออก แล้วเห็นเขาแก้เสื้อ แล้วก็แก้เสื้อคือกันอีกบัดนี้ อ้าว คิดเอาบัดนี้ เป็นจั่งใด คิดเอาเบิ่งเจ้า ข่อยกับแฟนเก่าข่อย
ส่ำแก้เสื้อซื่อๆ สิไปเทียบได้กับข่อย ข่อยแฮง เขามีเท่าใดเขาแฮงแก้ใส่ให้ข่อยเบิด
แก้เจ้านุ่ง
แก้ตุ้มให้ข่อยนี่แหละ
โอ้โห ยังน้อยไป ข่อยหั้นแก้เสื้อยังบ่พอ เขาแก้ยังพอ ข่อยแก้ส่งอีกข่อยหั้น เขาก็แก้ส่งคือกันบัดนี้ <laughs> คิดเอาเบิ่งเจ้า คิดเอา เป็นจั่งใดในเหตุการณ์น่ะ คิดเอาเบิ่ง